โอ้ มีหนวดมีเคราพี่น้องเอ้ย วันนี้ ผู้คงแก่เรียนว่าซั่นเด้ <laughs> ตอนนี้นั่งบนสะพาน สะพานน้อยๆ นะครับ พอเอาดากหย่อนลงได้ <laughs> เอาก้น เอาก้น ขออภัย บ่อปลาพี่น้องเอ๋ย น้องที่ว่าจะเหมาก็ล้มเลิกไปแล้ว โอ้ ก็ดีใจนะ ความจริงก็ไม่อยากจะขายเท่าไหร่หรอก เสียดายน้ำ วันนั้นน้องก็บอก โอ้ย อาจารย์ เดี๋ยวฝนก็ตก ว่าซั่นว่า ก็เลยขายก็ขายวะ ก็เลยมีอันเป็นไปเปลี่ยนแปลงก็ดีครับผม ก็ไม่ต้องคงต้องขายมันแล้วเนาะ ก็จะทำดินต่อไป เป็นทุกข์อยู่เหมือนกัน จะเอาไม้ขึ้นยังไงเนี่ย ถ้าเขาซื้อเนาะ สูบน้ำออก เอาเป็นอันว่าดูต่อไปพี่น้องนะ ก็จะไปซื้อมองแหละทีเนี้ย หรือว่าซื้อตาข่าย วันนั้นเห็นน้องเขาดัก โอ้ ได้เยอะ แต่เป็นปัญหาว่าเราจะเอาออกจากข่ายได้ไหมเนี่ย ปลาหมอน่ะ เนาะ ปลาบึกตัวใหญ่ๆ มันติดนี่เราทำไงเนี่ย เขาบอกว่าตาข่ายวันนั้นก็ซื้อมา 10 เซน เอ้ย 8 เซนนะ ผมจะไปเอาสัก 10 เซน วันนั้นปลาดุกไม่ติดเลยนะครับ ติดแต่ปลาหมอ เนี่ยก็ดูเขาอย่างนี้เนาะ โอ้ย ถ้าเอาน้ำออกนี่มันก็ ถ้าน้ำออกจากสระหมดเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะครับเนี่ย แห้งคอรอเลยแหละ ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ เราก็จะได้ดูเขา เลี้ยงเขาก็รักเขานะครับ จะได้กินก็ต่อเมื่อมีพรรคพวกเข้าไป ถ้าอยู่คนเดียวนี่จ้างก็บ่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เหลือโตนเด้เนาะ มันเบิ่งยามมื้อแลงก็ขึ้นมาบึ้มบึ้มบึ้ม แต่ก็ว่าอีกอันหนึ่งเขาก็เกิดมาเป็นอาหารแล้วเนาะ เราก็ต้องไปใส่ใจอะไรมากเนาะ ก็มีความสุขกับการดูกับการได้ชมนะ แต่ตอนนี้อาหารก็ยังไม่ได้ให้เลยเนี่ย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจกันเนาะ โอ้ย ไปเรียนติ๊กต็อกนำเบิ่งก็บ่ทันได้สงสัยเลยพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้เรียนรู้เลย เสียเงินไปเรียบร้อยแล้ว โค้ชก็ส่งรายละเอียดมาประจำเลย เอาต้องเอาให้ได้ เขาบอกว่ามันบ่สายดอกว่าซั่น เรียนมื้อใดก็ได้ อ้าว เดี๋ยวเรียน เดี๋ยวเรียน ขอบพระคุณทุกท่านครับผม บุญรักษ์ กองมิ่งครับ 0818787089 สวัสดีครับ